ถือว่าเราได้ทั้งภาคปฏิบัติ ภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติตามตารางการอบรม ซึ่งมีจำนวนที่เราอบรมคือ2วันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเราได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และเรายังจะมีการอบรมอีก ซึ่งเป็น ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเป็นการเปิดโครงการ เราก็จะมีระยะเวลาที่เราจะต้องไปปฏิบัติต่ออีกหลังจาก วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ซึ่งจะเป็นวันปิดโครงการ ซึ่งดิฉันเองได้ไป พูดคุยกับปลัด รัตดาวันไว้ ท่านไม่ได้มาร่วมวันนี้ แต่ท่านได้พูดว่า ไม่เป็นไรนะ ถึงเวลาแล้ววันปิดเขาสามารถที่จะมา ท่านอาจจะมาร่วมได้ และท่านอาจจะมีรางวัลสำหรับคนที่ ลด อะไรน้ำหนัก แล้วก็ความดันอะไรต่างๆ แล้วก็อะไรนะความดันอะไร ค่า MI ค่า ดัชนีมวลกายลดลง ท่านอาจจะไปหารางวัลมาให้แก่เรา เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราอบรมเสร็จแล้วนี่เราอยากจะให้พวกเรา ก็พยายามที่จะให้ ลดสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอาหารที่หมออ๋อยพูดถึง แล้วก็ไปปฏิบัติการออกกำลังกายกับที่วิทยากรทั้งสองท่านให้กับเราไว้นะคะ ยังไงก็ขอให้เกิดมรรคเกิดผล ซึ่งเราก็ชื่นชมที่เมื่อเช้าที่ว่าท่านนายกท่านก็จะให้ กิจกรรมของเรานี่ต่อเนื่องต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเองในฐานะที่เป็น พิธีกรในวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ในการทำกิจกรรม ตามตารางกิจกรรมประจำวันครบถ้วน ขอบคุณสำหรับอาหาร และก็ ของว่าง ตลอดจนคณะกรรมการที่ได้รับแต่งตั้งทุกคณะ ซึ่งได้ทำหน้าที่ท่านได้เต็มที่จากการที่สังเกต และได้ตอบแบบสอบถาม ซึ่งจะไปแปลผลอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เก็บรวบรวมข้อมูลไว้แล้ว วันนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน มาเป็นผู้ปิดการอบรมในครั้งนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เอาเมืองนั่นเหรอ สวัสดีเจ้า ขอขอบคุณทีมงานทั้งหลายนะเจ้า ทั้งเตรียมงานและที่มาสละเวลามาอบรมในวันนี้ ข้าเจ้าก็ขอขอบคุณทุกคนนะเจ้า สวัสดีเจ้าขอปิดงานนี้เลยนะเจ้า
ขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง นะคะที่มาเป็นประธานในพิธีปิดในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะพวกเราเดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเจอกันวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะถ้าใครไม่มีภารกิจอะไรต่างๆเชิญไปจัดกิจกรรมต่อที่เทศบาลต่อเลยนะคะตามเวลาที่เราต่อยอดจากตรงนี้ก็คือ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ